สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนนะครับผมเอาพี่น้องกินเขากันครับผม หมกไก่ครับเครื่องในไก่กับเนื้อไก่ให้กันครับผมเป็นหัวปี ป้าพี่น้องมาวันนี้สองคนครับ แม่ไปตลาดนัด พอเราก็ กินมาตะวัดแล้ว
ทำหลายคนคนแล้ว
หนึ่งทิ้น อืม
เขาทำไมเปียกหมดวะ น้ำหยดหรอ
อืมอืมแซ่บพี่น้องเอ้ย หมกไก่ หมกยำไรแซ่บแบบนั้น พี่มือดี
ไม่จะไม่แจวอ่ะ
ประมักยาว เราจำ
ไปมาถึงเขากูก็กินข้าวเหนียว
คุยเองจริง ไม่มีใครกินเนาะกินตัว
คุยทางเจ้าของเด้อบ่มาบ่มาคือเจ้าเลย
อืม
คุยทางฝุ่นคุยคนละทาง
อืม พักแจมห้อง
เราคิดว่าใช้มือ
อืมหยาบเนี่ย ปานไฟ อืม ว่าพอดีเลยปรุง พอปี ให้ตับพร้อมพี่น้อง ตับ ขึ้น เนื้อ อืม สองคนมัน ทำกลางสายฝนบรรยากาศโอ้ ลงมาเสาพี่น้องเอ้ย
ยินเลือดหมดแล้ว
มาเสาเอ้ย เขาลมมายัก
พ่อก็ไม่สูงจะล้มอยู่อ่ะ
แล้ว บน คาโฟโลเนาะ อืมซุปใหม่ก็แซ่บเว้ย
ถ้าเป็นหมาสูงอร่อยไม่เป็นหมาสูง ก็อร่อย
มือแซ่บแล้ว สุดยอดแล้ว ฝีมือ อืม ที่พอ นอนได้บ่ <laughs>
วัวมันผมอยู่คอกกันแท้
มาตะวัด
วัวแต่ว่าคอกกันก็แฉะ นอกคอกก็ฝนตกมันยังไง
โคนอะไรหรอ ได้ยาว ประมาณเศร้ามุก เศร้ากลัว เนาะ
เนาะ เจ้า น้อยที่โมเปิดเลย
ฝีมือว่ะ ไม่ได้ปรุงเลยเลย ว่าไม่ได้แทนไปเลย
เนี่ยผม
มา เก็บเนาะ
ตอนไงเว้ย
ผมซับมันก็ยามหายไปเลยตับเลย โอ้โหจักจักกันดิ
มันเปื่อยอยู่
หนึ่งโดนเนาะ
หนึ่งใจ มันถึงมันจับเนาะ
หืม
หนึ่งใจ ใจเป็นโต
อืม มือ จิ้มรสเด็ดบ่ ปลาพาเนาะ ตามรส สุดสุดยอดเลยแหละ
เมื่อกินต้มเส้นไปเมื่อกี้ มันข้าวเหนียวด้วยนะขอต้มเส้นห่อ
อ๋อ ก็ได้กิน
แต่ได้ต้มเส้นเนาะ
อ๋อ
ไม่เสียมันด้วยกิน
นั่งหั่นหมูหั่นหยัง
อ่า เหลือถ้วยหนึ่งพอดี ไม่เหลือเลย
เดี๋ยวแท้ไปกินต้มเส้น เขาอีกตัวหน่อยพวก เป็นผักอีตูใหญ่นะ เนาะ
มันต้องใส่ผงสุกก็เลย
แม่นตรงบ้านเฮาต้องหอม
ร้านแม่ตรงนี้จะไม่ต้องเจอซื้อร้านแม่ตรงมุม
มันเป็นผักอีตูยีเศษเกษตร
มุมขายปลาน่ะของแก
อืม
ตรงถูบ้านเขาจะ
ผักอีตูเกษตร ไง
มันไม่หอมก็เหมือนโหระพาแหละโหระพาบ้านกับโหระพา
หอมนี่มันมันบ่นั่น
มันหอมเหมือนกัน
มันคือกัน
เหมือนกับข้าวแรงกับข้าวขาวเลย
อืม ผักตูนบ้านเฮามันยังมีดอกมีหยังนำเด้
มันจะหอม
อืม อืม แซ่บ
นี่ไปบอกว่าใจรักนะ
วิธีคนจะพร้อมไม่น่า
ต้องเอาอะไรมาลองไว้ น้ำมันหยด
แม่นลงทางต้นไม้
กำลัง มองเนี่ยมันหล่นต้องลองไว้ ไม่งั้นมันก็กระเด็นออกเปียกแบบนี้
อืม
แบบ
อืม ใบกินร้อน
มันไม่ได้หมกนะจางมันก็หมูก่อนที่จะหมูเขาว่าบ่อย
นี่แม่เฮ็ดยังวะ แม่บ่ได้เฮ็ดเนาะ แล้วแม่ได้เฮาเฮ็ดได้ดีแต่ไปกิน
น้องแม่บอกว่า อ๋อ ไม่จับไก่ไม่จับกระดูกบนมันไม่ได้กระดูกหา